สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับชั่วโมองแรกของการเรียนประวัติศาสตร์ชั้นนี้ครูจะพานักเรียนมารู้จักกับการสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นด้วยการตั้งประเด็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นกันค่ะเราจะสืบค้นความเป็นมาของท้องถิ่นเราได้อย่างไรคะ การสืบค้นเรื่องราวในท้องถิ่นต้องทำทีละขั้นตอนโดยเริ่มจากความสนใจของเราเราอยากรู้เรื่องอะไรก็เริ่มด้วยการตั้งประเด็นคำถามเรื่องที่จะสืบค้นให้ชัดเจนก่อนขั้นตอนแรกที่เราใช้ศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นมีอยู่5ขั้นตอนง่ายๆค่ะ คือตั้งประเด็นสืบคน้นรวบรวมข้อมูลตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลสรุปข้อมูลเป็นเรื่องราวและสุดท้ายคือการนำเสนอเรื่องราวที่ค้นพบโอ้โหขั้นตอนที่คุณครูบอกมาผมว่าเป็นวิธีการสืบค้นอย่างมระบบมากกว่านคะครับแต่และขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรล่ะคะขั้นตอนแรกนั้น เป็นการตั้งประเด็นสืบค้นเพื่อกำหนดเป้าหมายหรือประเด็นคำถามที่ต้องการศึกษาเช่นท้องถิ่นของเรามีความเป็นมาอย่างไรเป็นต้นขั้นตอนที่สองเป็นขั้นของการรวบรวมข้อมูลหลักฐานประเภทต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่จะศึกษา ั้งจากข้อมูลที่ได้จากหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรและหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรโดยศึกษาว่ามีหลักฐานใดหรือแหล่งข้อมูลใดบ้างที่จะช่วยบอกเรื่องราวที่เราต้องการศึกษาหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรหมายถึงหลักฐานที่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรบอกเล่าเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในเวลานั้นเช่นศิลาจารึก พงสาวดารจดหมายเหตุแผนที่เป็นต้นส่วนหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นเครื่องมือเครื่องใช้โบราณสถานโบราณวัตถุตำนานหรือเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมาและคำบอกเล่าครับหลักฐานเหล่านี้ทำให้เราทราบถึงชีวิตความเป็นอยู่ความคิด ความเช่่อขอองงผู้นน้้คนนนใทถิไดมาถึงขั้นที่สามกันแล้วนะคะนั่นก็คือการตรวจสอบความถูกต้องจากหลักฐานหลายๆแห่งที่รวบรวมได้ว่ามีความขัดแย้งหรือสอดคล้องกันหรือไม่เพราะเหตุใดตัวอย่างการตั้งคำถามเช่นใครเป็นผู้สร้างหลักฐานหลักฐานนี้สร้างขึ้นเมื่อใด หลักฐานนี้พบที่ไหนวัตถุประสงค์ของผู้สร้างหลักฐานเป็นอย่างไรหลักฐานนี้มีสภาพเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างไรเป็นต้นแล้วพิจารณาเปรียบเทียบหลักฐานต่างๆที่นํามาศึกษาว่าจะเชื่อถือได้หรือไม่หลักฐานที่นํามาใช้ศึกษานี้เราสามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรอง และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะได้รู้จักกับหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองให้มากยิ่งขึ้นเรามาเริ่มกันที่หลักฐานชั้นต้นกันก่อนนะครับหลักฐานชั้นต้นหมายถึงหลักฐานหรือข้อมูลที่ได้จากผู้พบเห็นเหตุการณ์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์โดยตรงเป็นผู้บันทึกหรือจารึกเอาไว้เช่นจดหมายเหตุศิลาจารึกบันทึกใบลานโบราณสถานและโบราณวัตถุรวมถึงสื่อต่างๆเช่น หนังสือพิมพ์ภาพยนต์เป็นต้นส่วนหลักฐานชั้นรองคือหลักฐานที่ได้จากการเขียนตำราหนังสือหรือสื่อต่างๆที่มีผู้เขียนหรือผู้รวบรวมขึ้นมาภายหลังจากเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นแล้วโดยนำข้อมูลที่ได้จากหลักฐานชั้นต้นมาเรียบเรียงเป็นเรื่องราวแต่หนังสือตำราหรือสิ่งต่างๆที่เขียนหรือจัดทำขึ้นภายหลังจากเหตุการณ์ จะทำให้เข้าใจเรื่องราวต่างๆได้ง่ายขึ้นครับซึ่งทั้งหลักฐานชั้นต้นและหลักฐานชั้นรองนั้นจะมีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับความสามารถของผู้เรียบเรียงทิธีการสืบค้นขั้นที่4นั้นได้แก่การสรุปเป็นเรื่องราวเพื่อให้ได้คำตอบที่เราต้องการคือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไมมีผลต่อสังคมอย่างไรและเพื่อให้ได้เรื่องราวที่ถูกต้อง ตามความเป็นจริงให้มากที่สุดโดยไม่มีอคติและขั้นที่5ซึ่งถือเป็นขั้นสุดท้ายก็คือการนำเสนอเรื่องราวที่รวบรวมได้ในรูปแบบต่างๆเช่นการเขียนรายงานการจัดนิทรรศการโดยจัดเรียงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ตามลำดับเวลาที่เกิดเหตุการณ์หรือเรียงตามลำดับหัวเรื่อง แล้วเรียบเรียงเพื่ออธิบายเรื่องราวที่สืบค้นอย่างเชื่อมโยงสัมพันธ์กันมีความต่อเนื่องและอย่างสมเหตุสมผลค่ะ ให้น้องๆยกตัวอย่างหลักฐานที่เป็นลายลักษณ์อักษรมา3อย่างและยกตัวอย่างหลักฐานที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรมา3อย่างครับให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับข้อใดไม่ใช่ขั้นตอนการศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่น ข้อใดคือขั้นตอนแรกของวิธีการทางประวัติศาสตร์ทางประวัติศาสตร์ในข้อใดแตกต,ต่างจากข้ออื่นข้อใดจัดเป็นหลักฐานชั้นต้น ไม่ยากเลยใช่ไหมครับถ้าน้องๆทำตามขั้นตอนทั้งหมด5ขั้นตอนรับรองเลยว่าน้องๆจะสามารถสืบค้นได้ถูกต้องครับและในวันนี้ก็หมดเวลาแล้วคงต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคาบหน้าสวัสดีครับ